เมื่อพูดถึงความโชคดี หลายคนอาจนึกถึงความบังเอิญที่นำไปสู่สิ่งดีๆต่างๆ เช่นการได้รับโอกาสที่ดี การพบคนที่มีความหมาย หรือการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่คาดคิด แต่ความโชคดีจริงๆ แล้วมีองค์ประกอบที่มากกว่าความบังเอิญ เพราะความโชคดีสามารถเกิดจากการเตรียมตัว การพัฒนาตัวเอง และการเปิดรับโอกาสต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต ความเข้าใจผิดกับการโชคดีมักทำให้คนคิดว่าโชคดีเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง คนที่ดูเหมือนโชคดีมักมีพฤติกรรมและแนวคิดที่ช่วยเสริมสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าคนทั่วไป เช่นการมี mindset ที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ การมองโลกในแง่ดี หรือการใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เหมือนกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลากหลายคน มักเล่าว่าความโชคดีที่พวกเขาได้รับเกิดจากการเตรียมตัวและการลงมือทำ ไม่ใช่เพียงการรอโอกาสให้เข้ามาเอง คนที่โชคดีมักมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่และพร้อมจะคว้ามันไว้เสมอ วันนี้เราลองมาฟังกันดีกว่าครับว่าเราจะทำให้ชีวิตนั้นโชคดีจากการที่เราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้อย่างไร การสร้างความบังเอิญที่มีโอกาสหมายถึงการค้นพบหรือพบเจอสิ่งที่ดีโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือการสร้างโอกาสที่เกิดจากความบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญเพียงอย่างเดียวหรอกครับ เพราะมันมีองค์ประกอบของการเปิดรับและการเตรียมพร้อมรับโอกาสที่เข้ามามากมาย การสร้างความบังเอิญที่มีโอกาสนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติทั้งหมดนะครับ แต่เป็นสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้จากการพัฒนาตัวเอง และก็การเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนชอบเข้าสังคม และสร้างเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ โอกาสในการได้รับข้อมูลสำคัญหรือการแนะนำจากผู้อื่นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เราลองมาดูตัวอย่างในชีวิตจริงกันดีกว่าครับว่าเคสเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร สตีฟ จ็อบส์นะครับ การที่เขาเข้าเรียนคอร์สการออกแบบตัวอักษรหรือ typography เนี่ยแหละครับ แม้จะไม่เกี่ยวข้องกับวิชาหลักแต่ภายหลังความรู้จากคอร์สนั้น กลายเป็นจุดเด่นของการออกแบบฟอนต์ในคอมพิวเตอร์ของ Apple เลย หรือ เจ เค Rowling นะครับ เธอได้ไอเดียเรื่อง Harry Potter ขณะนั่งรถไฟที่ล่าช้า และเธอก็จดบันทึกไอเดียนั้นทันทีโดยไม่ปล่อยให้มันผ่านไป อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นะครับ เขาค้นพบเพนิซิลลินโดยบังเอิญจากการสังเกตการเติบโตของเชื้อราบนจานเพาะเชื้อ นี่แหละครับคือการสร้างความบังเอิญโดยตั้งใจ จำเป็นต้องอาศัยการเปิดใจและมีความอยากรู้อยากเห็น และการไม่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่มันเข้ามานะครับ ความสามารถในการเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน และการนำไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์คือหัวใจหลักของข้อนี้เลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าพฤติกรรมของคนที่โชคดีนั้น พวกเขาทำอะไรที่มันแตกต่างจากเรา คนที่ดูเหมือนโชคดีมักมีพฤติกรรมและแนวคิดที่ช่วยให้พวกเขาพร้อมรับโอกาสที่ผ่านเข้ามาพฤติกรรมเหล่านั้น รวมไปถึงการคิดบวก คนที่มีทัศนคติที่ดี คิดบวก มักจะมองหาความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ พวกเขาเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกและมองเห็นโอกาสในวิกฤตนั้น เช่นการมองหาความล้มเหลวให้มันเป็นบทเรียนแทนที่เราจะมองว่ามันเป็นความล้มเหลวและจมปลักอยู่กับมัน การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ คนที่โชคดีมักเปิดกว้างต่อโอกาสใหม่ๆ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำมาก่อน เช่นการเข้าร่วมงานสัมมนา การพบปะคนใหม่ๆ หรือการทดลองสิ่งใหม่ การเปิดรับโอกาสทำให้พวกเขามีโอกาสเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นได้ การเข้าสังคมอย่างมีเป้าหมาย นั่นคือการสร้างเครือข่ายและการพบปะผู้คนใหม่ๆ เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับในการสร้างโอกาส คนที่โชคดีมักใช้การสร้างความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือในการขยายโอกาสในชีวิตและการทำงาน การมีความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้พวกเขาได้รับข้อมูลหรือการช่วยเหลือที่สำคัญ หรือเรียกว่า connection นั่นเองครับ อีกข้อคือคุณก็ต้องลงมือทำไปเลย คนที่โชคดีที่ไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ พวกเขาเชื่อว่าการลงมือทำนั้นสำคัญกว่าการรอคอยโชคชะตา พวกเขาเสี่ยงอย่างมีเหตุผลและพร้อมเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น และจะลืมที่จะให้ความยืดหยุ่นนั้นกับตัวเองด้วยเช่นกัน คนที่โชคดีมักมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวเมื่อเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่ยึดติดกับแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรก แต่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เพื่อให้มันเหมาะสมกับเรานะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่มีพฤติกรรมเหล่านั้น คุณก็ต้องสร้างความบังเอิญที่มีโอกาสนั้นขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง คุณสามารถสร้างความบังเอิญที่มีโอกาสในชีวิตได้ด้วยวิธีต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ คือคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับโอกาส คุณควรจะพัฒนาทักษะและความรู้ในด้านต่างๆ ทำให้คุณพร้อมรับมือกับโอกาสที่เข้ามา ยกตัวอย่างนะครับ เช่นคุณสามารถเรียนภาษาที่สองที่สาม หรือพัฒนาทักษะการสื่อสาร การเพิ่มความรู้เฉพาะทางด้านต่างๆ นั่นก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือการเปิดรับสิ่งใหม่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คุณควรลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ การออกไปเดินทางในสถานที่ใหม่ๆ หรือพูดคุยกับคนแปลกหน้า การเปิดใจรับสิ่งใหม่ช่วยเพิ่มโอกาสในการพบเจอสิ่งที่คุณไม่คาดคิดขึ้นได้ และคุณควรสร้างเครือข่ายหรือ networking หรือ connection ที่ผมบอกไปนะครับ เราสร้างความสัมพันธ์กับคนที่หลากหลาย ช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ดีมักเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆได้เช่นกัน และการมองหาความเป็นไปได้ เราควรฝึกมองหาความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ เช่นถามตัวเองว่ามีอะไรดีในสถานการณ์นี้บ้าง หรือเราจะใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณก็ควรฝึกความอยากรู้อยากเห็น การตั้งคำถามและการแสวงหาความรู้ ช่วยให้คุณมีมุมมองที่กว้างขึ้นและโอกาสที่ซ่อนอยู่อีกมากมาย ขึ้นชื่อด้วยคำว่าโชค หรือโอกาส คุณเองก็ควรจัดการกับความล้มเหลวหรือความผิดหวังด้วยเช่นกัน แม้แต่คนที่โชคดีนะครับ ก็ยังต้องเผชิญกับความล้มเหลวและความผิดหวัง แต่สิ่งที่แตกต่างคือวิธีการที่พวกเขารับมือต่างหาก การยอมรับความล้มเหลว คนโชคดีเข้าใจว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ พวกเขาจะไม่มองความล้มเหลวให้เป็นจุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่จะช่วยพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ การปรับปรุงตัวพวกเขาเองก็ใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันในการปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง เช่นการวิเคราะห์สิ่งที่คุณผิดพลาด และหาวิธีแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ รวมไปถึงการมีทัศนคติเชิงบวก พวกเขามองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ซึ่งช่วยให้พวกเขากล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และไม่กลัวความผิดหวัง เอาล่ะครับ เราลองมาสรุปกันอีกครั้งนะครับว่าโชคหรือดวงหรือโอกาสนั้นจำเป็นกับชีวิตคุณยังไง เมื่อมองภาพรวมของการเป็นคนที่โชคดี คุณจะเห็นว่าโชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการมี mindset ที่เปิดรับโอกาส การมีความยืดหยุ่น และการพร้อมที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลว ความโชคดีของคุณสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยพฤติกรรมที่คุณเปิดกว้าง การสร้างเครือข่าย และการกล้าลงมือทำอะไรที่มันใหม่ สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนทักษะและทัศนคติที่จะช่วยให้คุณพร้อมรับโอกาสที่เข้ามาในชีวิต อย่ารอคอยโชคดีที่จะเข้ามาเอง แต่จงเป็นคนที่สร้างความบังเอิญที่มีโอกาสให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณอยากพัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้าน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Mr.Qeng พัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้าน เพื่อรับแรงบันดาลใจเทคนิคและแนวทางที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่โชคดี และประสบความสำเร็จในทุกมิติของชีวิต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ